คุณเคยเป็นแบบนี้อยู่ไหมคะ นอนไม่หลับ เลิกอาการนอนไม่หลับแค่คุณทำสิ่งนี้ค่ะ ก่อนอื่นเลยคุณต้องมารู้สาเหตุก่อน สาเหตุที่คุณนอนไม่หลับเพราะอะไรรู้ไหมคะ ใครหลายคนเป็นค่ะ คือการที่คุณเก็บสะสมทุกเรื่องราวใน1วันนั้นนะคะ ฟังดีๆนะคะ ไม่ว่าใน1วันคุณไปเจออะไรมา คุณมักจะเก็บสะสม แล้วก็คิดก่อนนอนจนกลับไปทำให้คุณนอนไม่หลับ ความกังวลนะคะ เป็นเรื่องใหญ่ เป็นสาเหตุใหญ่ที่จุดชนวนทำให้คุณนอนไม่หลับ วันนี้จะดีกว่าไหมคะ การที่คุณใช้ธรรมชาติเข้ามาช่วยค่ะ มันจะทำให้คุณนอนหลับได้แบบง่ายๆ สบายๆ สิ่งหนึ่งที่ทำให้ทุกคนรู้แล้วคือความกังวลที่ทำให้ทุกคนนอนไม่หลับ แต่วันนี้ค่ะ การที่คุณจะเปลี่ยนตัวเองทำให้คุณผ่อนคลายเบาสบายนะคะ สิ่งง่ายๆที่คุณเริ่มทำเลย คุณต้องปล่อยวางค่ะ เรื่องราวที่คุณกำไว้อยู่ ความกังวลที่คุณแบกไว้อยู่ วันนี้มันไม่มีทางแก้ไขได้ณเวลานั้น แต่คุณจะต้องสับสวิตช์ค่ะ สับสวิตช์ร่างกายของคุณค่ะ เพราะเขาทำงานมาหนักแล้วใน1วัน เมื่อใดที่คุณสับสวิตช์วางเรื่องราวนั้นไว้ก่อน ก่อนนอนนะคะ คุณทำสมาธิค่ะ คุณอยู่กับธรรมชาติค่ะ คุณสูดลมหายใจลึกๆเข้าออกค่ะ ร่างกายของคุณเป็นกลไก แล้ววันนี้มันจะทำให้คุณนะคะ นอนหลับสบาย โดยที่คุณไม่เก็บแบกรับความกังวลนี้พร้อมไปพร้อมกับการนอน วันนี้ใครหลายคนมีปัญหาเหล่านี้ค่ะ แล้วกำลังกังวลกับชีวิตค่ะ พี่ขวัญบอกทุกคนเลยนะคะว่าชีวิตเราสามารถไปต่อได้ ชีวิตเราสามารถเจอทางออกได้ แค่คุณนะคะ ดูแลร่างกายนี้ เพราะ วันนี้ต้องบอกว่าแขนข้างหนึ่งอ่ะคุณสามารถขายได้กี่บาทนะคะ มันทำให้เรารู้ว่าร่างกายของเราเนี่ยมันมีค่ามหาศาลกว่าสิ่งที่คุณต้องแบกไว้และทำให้คุณนอนไม่หลับ หลายคนนะคะเข้ามาฟังคลิปนี้พี่ขวัญเชื่อว่าชีวิตคุณจะเปลี่ยนไปพอเช้าวันรุ่งขึ้น คุณจะเจอกับสติค่ะ คุณจะมีปัญญา คุณจะมีสมาธิในการที่คุณจะเอาสิ่งที่คุณเจอในเรื่องราวเมื่อวาน มาเผชิญปัญหาและเจอทางในการแก้ไขสถานการณ์นั้นๆค่ะ และทำให้ชีวิตคุณเบิกบานมีความสุขในทุกๆวัน นี่คือทางออก หรือธรรมชาติบำบัดก็แล้วแต่ เอาตัวเองมาอยู่ใกล้ๆธรรมชาติ เอาตัวเองมาสูดลมหายใจ คุณเชื่อไหมว่าธรรมชาติหรือต้นไม้ เขากำลังดูดคลื่น ดูดรับคลื่น ความลบหรือความกังวลของเราค่ะ เพราะฉะนั้นวันนี้ค่ะ คุณสามารถหาความสุขได้ง่ายๆรอบตัวเลยนะคะ และใครที่เข้ามาฟังคลิปนี้นะคะอวยพรให้ทุกคนมีสุขภาพที่แข็งแรง แล้วนอนหลับนะคะ ประสบความสำเร็จในทุกชีวิต ในทุกการลงมือทำในทุกการงานของทุกๆคนนะคะสำหรับวันนี้ขอบคุณทุกคนมากๆที่ติดตามกันนะคะ ฝากติดตาม channel นี้นะคะ ขวัญ Channel Expert ค่ะ และไม่ให้พลาดการติดตามนะคะ ทุกคนกด subscribe กดกระดิ่งที่ด้านล่างนี้ แล้วพี่ขวัญจะมีสิ่งดีๆมาแบ่งปันให้กับทุกคนค่ะสำหรับวันนี้ไปแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ